เอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ชัยภูมินะฮะสถานการณ์คือคุณก๊อตหัวโขกกับ
จากผานกเขา ใช่ไหมเนี่ย ผานกเขาอะ
กับข้าวมื้อแรก
อร่อยมาก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เราเดินทางมากี่โลละ
โลเดียว
สิบโล
หนึ่งชั่วโมงกับอีกไม่จริงอ่ะสามสิบนาทีใช้เวลามาสามสิบนาที
เต้น โอเค
ไม่ใช่เนี่ยนิ้วเดียว บอก ตอนนี้เราอยู่ที่
ต้องกบโดน
ซำกกโดนนะครับ
โดนเลย
โดนแล้วครับ หายยังหายยัง ครับผม
นี่เหรอครับ เฮ้ย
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 เฮ้ยไม่เฮ้ยเลย
ถามหาเบอร์เพิ่นแล้วโดนเด็กน้อยให้ว่าสั้นบ่ได้ขึ้นนะ ได้บางบ่มีมึงขึ้นมัน
อ่ายัง อ้าวไม่เห็นแสบเหมือนตอนเด็กเลย
ไม่เสพหลอกลวงเราคิดไปเอง
Hello Hi everyone ละ หมดแล้ว เฮ้ เอ้อ ผมต้องวิ่งไปใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปแล้วได้หันมาชูมือ นี่
เฮ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ เฮ้
กวางของซานตาคลอส
ความบันเทิงเกิดขึ้นนะครับ ฝนตก ฝนตก เก็บผ้าก่อน
ขอคารวะท่าน
จ๊อก
ร้อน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 
นี่ ชาอะไรเนี่ย
ชามะลิเขาบอก
เรื่องหอมอ่ะ
ช้อนพลาสติกไหมเอาช้อนพลาสติกไปปะจะได้ตักกลับกลับง่ายๆ
ได้
เอาละไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วถ่ายใหม่มีผมเดินหลบ
คุณก็มีนั่นปะ
งงว่าอะไรก็อย่างเงี้ย
นี่แก๊สแก๊สมันเดือด
เท่มากขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ หาไม่ติด
ยืนตรงนี้ตรงนี้เลย
นี่ขยะเยอะมาก
เอาต้นไม้เอาเรียบร้อย
อย่าลืมกินน้ำกันนะครับ
ได้ช็อตหนึ่ง
ปาดไป ก๊อตไปเดินตาม ดาดาเดินอ้อมดาดาเดินอ้อม
คิดดูมันต้องต้องต้องเข้ากับเขาด้วยเหรอ
โอ้
หมูยอคุณพลน่าจะเป็นสิ่งที่นุ่มที่สุด
อ้ำเลยอ้ำเลย ส้ม
ทำอะไรกัน
หนักอ่ะ
คุณเอามือไขว้หลังคุณเอามือไขว้กันดิเออ
กอดคอ กอดคอกัน
เออนั่นแหละ
โอ้ยแขนไม่ถึง
เอนั่นน่ะเอเอเอไปด้านหน้าเอไปด้านหน้า
แขนสั้น มือเขาแข็งแรงวะ
สบายจัง
สบายแบบจริง
สบายจริงเหรอ
แต่รู้สึกมันไม่ได้เดินไง
สบายไหม มือคนหนักอ่ะ
เราหนักแค่สี่สิบเจ็ดเอง
เฮ้ยเราเราพากล้องมายิ้มเลย
ยิ้มยิ้ม
พี่รัฐกล้องมา อุ้ย
หน้าตลก
เราเราดูไอ้เหี้ยถ่าย บนหลังเลย
เดินไปแล้ว
กินต้นอะไรวะมันดูน่าอร่อยจัง
คูณสิบไปเลยจ้า
ใช่ ถ่ายแบบคูณสิบอะ
นี่สวย
โอเค
เอายัง อ่ะหนึ่ง แขนแขนออกไปอีก ข้างหลังอ่ะแขนออกไปข้างหลังอีก เออแขนออกไปข้างหลังอีกอันนึงเออนั่นแหละนั่นแหละ
ยังไง ยังไง
ตรงนี้เหรอเห็น
แต่ว่าหมายถึงคือฟ้ามันมืดไง กลางคืนแต่ว่า ช่วงช่วง
ผมเอามือจับตรงปลายช้อนปลายส้อมไปอะเช็ดทิชชู่กันก็ได้
เลย
เต้นดิเต้นดิ
ฝั่งหน้า
ก็ไม่เต้นวะ
ต้องก่อน เป็นวิดีโอ อ่าหันหน้าแล้วก็หันหลัง เออกลับมา
หมุนตัว
เดี๋ยวครับ
มันง่ายไปมั้ง แบบข้าวผัดอ่ะ
เมนู simple นี่แหละ
ไม่ไหว บางคนชอบมากเลย บางคนก็ชอบกินอะ
ไป